ในความคิดเห็นของคุณแม่ค่ะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ทำให้เด็กๆเนี่ยคือน้องอ่ะเขาสนใจเกี่ยวกับหุ่นยนต์เกี่ยวกับ robot อยู่แล้วค่ะเขาชอบทีนี้พอมีกิจกรรมแบบนี้เขาก็อยากจะมา พอเขามาเห็นทั้งบรรยากาศและเพื่อนๆและวิทยากรนะคะ ก็ให้ความรู้ดีพี่ๆเขาแนะนำน้องๆดีมากเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึงคือกิจกรรมเนี้ยค่ะ มันเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆอ่ะอยากที่จะ พัฒนาตัวเองเพื่อที่จะให้เก่งขึ้นในอนาคตนะคะให้เขา มีความรู้ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ ดีค่ะดี
ครับน้องเป็นไงบ้างสนุกไหม
ดีเจแบงค์สนุกไหมลูกตอบสิ
สนุกไหมครับ
ดังๆขอบคุณค่ะ อยากให้จัดทุกปี